Нужно расслабиться, нужно остыть, нужно забыть, не сжигая мосты. День без наркотиков, ёбаный ад, и я вновь засыпаю до жути пусты.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมแมนกาอนิเมะนะครับวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องระบบจอมยุทธสุดโกงตอนที่ 5-7 นะครับ และขอบคุณคำแปลจากเพจแครอทแปลมังงะด้วยนะครับไปเริ่มอ่านกันเลยนะ เจ็บชิบ ตอนที่เราเพิ่มพลังปราณครั้งที่แล้วมันรู้สึกดีกว่านี้นี่ แต่ครั้งนี้ทำไมมันถึงเจ็บจังวะ มันไม่น่าส่งผลเสียต่อการเพิ่มพลังปราณนะเอ๊ะหรือมันมี เราเริ่มรู้สึกค่อยๆชินกับมันแล้วแฮะ ฉันสัมผัสได้ ถึงเลือดที่ไหลเวียนอย่างพลุ่งพล่านในตัว อะจริงสิ กลับลืมไปแล้วว่าเราต้องพารุ่นพี่กลับไปที่โรงเรียน ขอโทษครับ ไม่เป็นไร เขาคือ ผู้เช่ารายใหม่ที่อยู่ชั้นล่างหรือเปล่านะ ทำไมรู้สึกว่าท่าทางแปลกๆจัง <laughs> ขอโทษที่มาสายนะ รุ่นพี่คะทางนี้ค่ะ ทางโรงเรียนต้องประทับใจแน่เลยที่พวกเราเชิญรุ่นพี่มาบรรยาย ก่อนการสอบจอมยุทธ การที่ศิษย์เก่ากลับมาเยี่ยมโรงเรียนมันน่าดีใจตรงไหนกัน ก็เป็นคนอื่นก็ถ้าเป็นคนอื่นก็คงไม่หรอกแต่รุ่นพี่น่ะต่างออกไป เพราะเขาเป็นจอมยุทธไงล่ะ ลองคิดดูดีๆสิว่าในเมืองหยางมีจอมยุทธกี่คนแล้วรุ่นพี่ก็ได้เป็นจอมยุทธทั้งที่เรียนอยู่แค่ปีหนึ่งเขานี่แหละของจริง จอมยุทธงั้นเหรอ ฉันรู้ว่าพวกเธอพยายามทำทุกอย่างสุดความสามารถเพื่อให้ได้เป็นจอมยุทธแต่พวกนายอย่าลืมว่านี่มันแค่เริ่มต้น ฟางปิง ฉันไม่รู้ว่านายกินยาอะไรเข้าไปพลังปราณของนายถึงได้เพิ่มขึ้นในเวลาสั้นๆ เขารู้ได้งั้นเหรอ แต่ยาแบบนั้นมันไม่สามารถกินได้บ่อยๆหรอก ถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมามันจะสร้างความเสียหายให้นายอย่างมหาศาล ถ้านายกิน แค่ยาแล้วล่ะก็ ขอไปฮะถ้านายกินแค่ยาแล้วล่ะเลยการ แล้วละเลยการฝึกร่างกายมันอาจจะทำให้นายตายเพราะความประมาทของ ตัวเอง ขอบคุณที่เตือนครับ หวังจินหยางเป็นจอมยุทธตัวจริงเลย เขาสัมผัสถึงพลังปราณของเราได้ยังไง ฮึบ ย่า 1 2 1 2เฮ้ยไม่รู้สึกเหนื่อยเลยเป็นเพราะพลังปราณที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่าวะ เราควรจะฟังที่หวังจินหยาง พูดและฝึกร่างกาย ไหม ตึง เนี่ยใครน่ะ นั่นใช่คน เดียวที่เราเจอเมื่อเช้าหรือเปล่านะ เราสัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่รุนแรง คงไม่ใช่หรอกมั้ง เขาอาจจะอ่านการ์ตูน เราอาจจะอ่านการ์ตูนเยอะไปหน่อย มีรายงานว่าจอมยุทธระดับ2ถูกฆ่าตายโดยเพื่อนร่วมทีมหลังจากที่ได้ ทำการ โจรกรรมทรัพย์สินสาเหตุจากการแบ่งทรัพย์สินไม่ลงตัว จากการสืบสวนพบว่าผู้ต้องสงสัยถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายที่เมือง ชางซาน เราแนะนำให้ผู้คนที่อาศัยบริเวณเมืองหยางที่ติดอยู่กับเมืองชางซานระวังความปลอดภัยเป็นพิเศษโดยการปิดหน้าต่างและประตูให้แน่นหนา ก่อนเข้านอน หนูว่าหนูไม่ควรไปโรงเรียนในช่วงนี้นะ เพราะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับหนูทั้งโลกต้องเสียใจแน่ ที่คนน่ารักอย่างหนูต้องเป็นอะไรไป อย่าคิดมากเลยมีแค่น้องคนเดียวแหละที่คิดแบบนั้น จะไปไหนก็ไปเลยไอ้พี่บ้า จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเราได้ภาพอาวุธอย่างชัดเจน มีดเล่มนั้นเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย มาต่อกันตอนที่6เลยนะครับ ไม่นะ เรานึกอะไรออกแล้ว มีดเล่มนั้น ไม่เป็นไร มีดของชายคนนั้น เหมือนในข่าวเป๊ะเลย มันก็แค่ความฝัน แต่จิตสังหารที่เราสัมผัสได้ตอนฝึกมันเป็นของจริง ในหนึ่งผู้ต้องสงสัยเป็นจอมยุทธระดับ2เขาน่าจะย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อซ่อนตัวจากตำรวจ มันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้ เขาไม่ได้เพ่งเล็งเราอยู่ใช่ไหม หรือว่าเขารู้เกี่ยวกับฐานะการเงินของทางบ้านเราไม่น่าเป็นไปได้เพราะบ้านเราก็ไม่ได้รวยอะไรมาก หรือมันจะเป็นเพราะเจ้าระบบนั่น แต่มันมีแค่เราที่มองเห็นระบบนั่นได้นี่ ความฝันนั้นน่ากลัวชะมัด เราหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตจริงนะ เราต้องเร่งมือแล้ว ก่อนที่มันจะสายเกินไป เราต้องแน่ใจว่าเขาจะไม่สามารถมาทำร้ายครอบครัวเราได้ ไม่ว่าจะทางใดก็ตาม ชาวเน็ตส่วนหนึ่งคิดว่ามันไม่สมควรที่จะปิดเมืองซางซานเพื่อที่จะจับจอมยุทธระดับ2เพียงคนเดียว คุณนุ้ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมคิดว่าผู้คนไม่ควรประมาทในความแข็งแกร่งของจอมยุทธนะครับ จอมยุทธระดับ2ปรับมือกับพวกทหารได้อย่างง่ายดายเลยนะครับขณะนี้ตำรวจแค่ต้องการจับตัว จอมยุทธระดับ2เท่านั้นเพื่อให้แน่ใจว่าประชาชนเมืองซางซานจะปลอดภัยดีผมว่าเราควร <laughs> ทิ้งไปดีกว่า บ้าเอ้ยพวกนั้นกำลังตามล่าฉันอยู่ฉันต้องซ่อนตัวที่นี่ จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม ถนนเส้นนี้ไม่มีกล้อง CCTV ติดอยู่ ฉันคงต้องวางมือไปสักพักจนกว่าข่าวมันจะซาไปเอง ก๊อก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  ใครมาเคาะประตูวะ เชี่ยเอ้ย สวยแล้วไง อ่ะยินดีที่ได้รู้จักครับผมเพิ่งย้ายมาเมื่อวานมีอะไรให้ผมช่วยไหม เอ๊ะ ฟิว อรุณสวัสดิ์ครับลุง เชี่ยอะไรวะเนี่ยมันเข้ามาได้ยังไง ใจเย็นก่อนเราต้องทำตัวเป็นคนดี ว่าไงน้องชายนายเข้าผิดห้องแล้วนี่ไม่ใช่ห้องของนายนะ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกลุงจริงๆผมอยากดูการแข่งฟุตบอลแต่ทีวีบ้านผมมันเสีย เพราะงั้นผมเลยกะจะใช้ทีวีห้องลุงสักหน่อย กินน้ำไปด้วยดีกว่า ผมถึงกับซื้อขนมมาด้วยเลยนะ นี่ครับลุงเรามาดูบอลด้วยกันเถอะ มาต่อกันตอนที่7เลยนะครับ บอลเป็นของเมสซี่แล้วนะครับเมสซี่ส่งต่อให้ซัวเรสทันที ซัวเรสเลี้ยงไปที่โกแล้วเตรียมยิงเข้าไปแล้วนะครับ หนอให้เด็กนี่ บ้าชิบเราต้องอยู่กับไอเวนนี่ไปถึงเมื่อไหร่กันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว หรือบางทีพวกนักสืบอาจจะส่งเจ้าเด็กนี่มา แม่งเอ้ย ดูยังไงไอ้มูก็ขี้โกงชัดๆใช่ไหมลุง หรือว่ามันอาจจะเป็นแค่ไอ้เด็กโง่ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเกินไป เราต้องรีบเอามันออกไปเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเอ๊ะ หรือมันจะเป็นปัญหามากกว่าเดิมถ้าเราไล่มันออกไปจะทำยังไงให้มันออกไปดีล่ะเนี่ย ชานี่รสชาติอร่อยดีนะฮะ นี่ไอ้น้องชายวันนี้ไม่ไปเรียนเหรอ ไม่ วันนี้ไม่มีโรงเรียนไหนเปิดวันเสาร์อาทิตย์หรอกลุง อย่างนั้นเหรอแล้วพ่อแม่ของเธอไม่เป็นห่วงเหรอออกมา นานขนาดนี้ คุณลุงไม่อยากให้ผมอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ ซึมไปแล้ว ไม่ใช่แบบนั้น ฉันแค่เป็นห่วงนะ เข้าใจแล้วครับ ผมก็เป็นแค่เด็กสุดน่ารักคนหนึ่งที่พยายามเป็นเพื่อนบ้านที่ดีกับคุณลุง แต่มันคงจะรบกวนคุณลุงสินะฮะ <laughs> ผมเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะ หน่อยใจได้น่ารักมากครับ ผมใช้เวลาไม่นานหรอกนะ ก่อนอื่นเราต้องเปิดม่านเพื่อรับแสงอาทิตย์สักหน่อย ต้องขอโทษจริงๆนะฮะ เพื่อเป็นการไถ่โทษ เดี๋ยวผมจะช่วยลุงทำความสะอาดห้องเอง มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่าครับลุง ปกติเคยอยู่แต่ในที่มืด เลยทำให้เราสะดุ้งปิดแบบอัตโนมัติสินะ คือฉันแพ้แสงน่ะ พวก UV อะไรอย่างเงี้ย ถ้างั้นเดี๋ยวผมทำความสะอาดห้องนอนลุงแทนนะฮะ ขอบใจมาก แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันทำเอง ไม่ต้องห่วงครับ พวกเราเป็นผู้ชายกันทั้งคู่ผมเข้าใจฮะ <laughs> ถึงไม่ใช่ถึงเวลาน้องชายจะกลับบ้านไปกินข้าวเที่ยงแล้วไงเหรอ ทำไมแกถึงได้โง่ขนาดนี้ บัดซบเอ้ย ทำไมไม่ออกไปสักทีนะ จับข้าได้ไหมเนี่ย จริงสิ ถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้วนี่นะ งั้นคราวหน้าผมจะมาใหม่นะ ได้สิ แล้วเจอกัน ไปสักที อ้ายเจ็บ เอ๊ะ โอ๊ย คุณลุงฮะ ของพวกนี้มันคืออะไรฮะ โอ๊ย <laughs> แกน่ะ เห็นอะไรที่ไม่สมควรเห็นแล้วนะ ก็จบไปแล้วนะครับ ตอน ไม่ใช่ดิ ก็จบไปแล้วนะครับ ระบบจอมยุทธสุดโกง ตอนที่ 5-7 นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้แอดอ่านมังงะเรื่องอะไรก็บอกได้นะครับ ไปแล้วครับ